สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับ อี พี นี้นะคะ Chaya trip ยังอยู่ที่เทศกาลหุ่นโคมไฟจังหวัดนครสวรรค์อยู่นะ ตอนนี้ก็คืออยู่บนสะพานนะคะ จะข้ามไปเกาะกลางนะ โอ้ทุกคนจะบอกว่าคนเยอะมาก คนเยอะจริงๆ งานมีถึงวันที่สามมกราคมนะคะ วันนี้ก็วันที่ยี่สิบแปด
อุทยานสวรรค์
อ่าทุกคนวันนี้เขามีเวทีกลางด้วยนะ อันนี้เชียร์ข้ามมาที่บริเวณเกาะกลางนะคะ อ่าให้ดูบรรยากาศรอบๆฝั่งโน้น เมื่อกี้เชียร์จะอยู่ที่ฝั่งโน้นนะทุกคนที่ว่าถ่ายภาพมังกรตัวใหญ่ๆเนาะนี่เราข้ามมาที่เกาะกลางแล้วค่ะ
นะคะเพราะว่า
คนเยอะ เยอะทุกโซน
อ่าใช้คำว่าเครียดเลยนะคะวันนี้ทั้งเพลงเร็วเพลงช้าเนี่ยเวลาประกวดเหมือนที่พี่หญิงพูดเนาะมันทำให้
โอ้ ที่เที่ยวเยอะมากค่ะ
เหนื่อย
ทุกคนคะ ตอนนี้เราถึงตรง
ค่อนข้างจะคล้ายๆกัน
เวทีกลางแล้วนะคะ เห็นฉากหลังเขาอลังมากเลยทุกคนคะเขา
เนาะคนที่จะโดดเด่นพูดง่ายๆเลยว่าต้องมีความธรรมชาตินะคะเรื่องนี้อยากจะฝากให้กับ
ทำเป็น ฉากน้ำตกเลยค่ะทุกคนแบบแนวธรรมชาติมากๆว้าวสวยงามสวยงาม
น้องๆทุกท่านนะคะ ก็ฝึกกันได้นะคะ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะสำหรับบางคนเนี่ยอาจจะผ่านเวทีมาเยอะมากๆ
สวยงามมากสวยงามมากโอ้อันนี้จะเป็นทุ่งเลยโอ้โห สวยงามดูดาวดูดาว
น้องๆบางคนอาจจะเพิ่งเคยขึ้นมาเป็นครั้งแรกครั้งที่สองนะคะ
ดาวประดับดินโอ้หลายสีหลายสีมาก
เพราะฉะนั้นนะคะ
หลายสีสันมาก
ชนะก็ดี แต่ถ้าไม่ชนะก็ไม่เป็นไรวันนี้ทุกท่านชนะใจตัวเองแล้วนะคะขอเสียงปรบมือให้กับผู้ประกวดทุกท่านหน่อยได้ไหมคะ
รู้สึกว่าเวทีกลางจะมีการประกวดร้องเพลงแน่ๆ อ่า
ขอบคุณมากมากค่ะ
ครับขอบคุณครูป่านด้วยนะครับนะครับกับข้อคิดแล้วก็ข้อเสนอดีๆครับต่อไปครับอาจารย์อาจารย์วสินทร์ครับเรียนเชิญครับปรบมือต้อนรับอาจารย์วสินทร์ครับ
ทุกคนคะสวยงามมากค่ะ โอ้คนมาถ่ายภาพกันเยอะเลย
ครับ สวัสดีครับ
ว้าวสวยงาม
อ่าจริงๆครูหญิงกับน้องปานก็
สวยงาม สวยงามมากสวยงามมาก
แล้วนะครับอ่าวันนี้เอาเป็นว่าทุกคนมากๆนะครับ
เทศกาลหุ่นความไฟ
โดยเฉพาะรุ่นเมื่อสักครู่เนี้นะครับโอ้โห
เทศกาลหุ่นโคมไฟนะคะ ที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะ
แทบจะแบบ คะแนนเฉียดฉิวมาก
จัดอยู่ที่
เอาเป็นว่าอยากให้ทุกคน
จัดอยู่ที่อุทยานสวรรค์นะคะ
อ่าไม่ต้องไปคิดผลถึงว่าที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่อ่ะผมคิดว่าละมันใกล้เคียงกันมากๆนะครับมันนิดนึงนะครับและอีกอย่างด้วยที่
อ่า รู้สึกว่าที่เวทีเขาจะมีการประกวดร้องเพลงค่ะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะชมบรรยากาศไปกันเนาะ
แนวเพลงมันไม่ได้ fix เนาะนะครับ กรรมการก็ลำบาก
คนไหนเอ่ยนะฮะ
โอเคค่ะทุกคนเรามาไม่ทันเขาประกวดร้องเพลงนะคะ
โอเคผู้เข้าประกวดด้านหลังด้านหลังประธานหน่อยลูกโอเค นะครับน่ารักนะฮะต่อแถวเหมือนท่านประธานหอการค้าเป็นผู้เข้าประกวดด้วยนะฮะมาถึงก็เป็นอย่างนั้น
เรามาทันช่วงที่เขาประกาศรางวัลแล้วค่ะ
นะครับแล้วจากท่านแรกครับเด็กหญิงและติชานะครับ
นี่เอฟซีเอฟ ซีติดถือป้ายถือป้ายเอฟซีถือป้ายให้นี่นี่ทุกคนน่ารักมาก
ช่างเนียมครับผมนะครับรับเกียรติบัตรจากท่านประธานหอการค้าจังหวัดนครสวรรค์นะครับถ่ายรูปครับถ่ายรูปปรบมือให้กับนะครับผู้เข้าประกวดด้วยครับผม
นี่ น่ารักน่ารัก ประกวดร้องเพลงของเยาวชนนะคะ น่ารักมากน้องๆ
นะครับและต่อไปครับเด็กหญิงกมลพิษแสงอินครับผมนะครับผู้ผ่านเข้ามาสู่ในรอบชิงชนะเลิศในวันนี้ครับเดี๋ยวถ่ายภาพนะครับสวยๆครับ ลำดับต่อไปครับแสงอินครับผม
ค่ะแสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับ
ได้รับนะครับเงินรางวัลโล่รางวัล และก็เกียรติบัตรจากหอการค้าจังหวัดนครสวรรค์ครับ
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับรองชนะเลิศอันดับหนึ่งครับกับผู้เข้าประกวดหมายเลขสี่เด็กหญิงสศิราเจริญทอง
ค่ะได้รับเป็นเงินรางวัลค่ะโล่รางวัลและเกียรติบัตรค่ะ
นะครับขอแสดงความยินดีด้วยครับกับรองชนะเลิศอันดับหนึ่งครับนะเด็กหญิงศักดิ์สิราเจริญทองครับ
ดีใจกับน้องๆด้วยนะคะทุกคนน่ารักมาก
ได้รับโล่รางวัลพร้อมเงินรางวัลแล้วก็เกียรติบัตรจากหอการค้าจังหวัดนครสวรรค์ครับและขอเสียงปรบมือให้กับแชมป์ประจำปีนี้รุ่นอายุไม่เกินเก้าปี นะครับเด็กหญิงกมลพิษแสงอินครับผม
ชนะเลิศค่ะโอ้น่ารักมากชนะเลิศ
ขอแสดงความยินดีด้วยครับ ในช่วงนี้ครับขอเรียนเชิญคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติทั้งสามท่านครับให้เกียรติขึ้นสู่บนเวทีเพื่อถ่ายภาพกับผู้เข้าประกวดครับขอเรียน
อายุไม่เกินเก้าปีนะคะ
สาวลูกทุ่งค่ะ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับครับผม
อ้าวทุกคนคะเดี๋ยวเรากำลังจะ ชมการประกวด
สวัสดีค่ะ
นะคะรอบประชาชนทั่วไปนะคะนี่ท่านแรกเลยท่านแรกเลยนี่ ประกวดร้องเพลงนะคะอันนี้จะเป็นรอบประชาชนทั่วไปเมื่อสักครู่จะเป็นรอบเด็กนะคะอายุไม่เกินเก้าขวบอ่าทุกคน ฟังพร้อมกันเลยค่ะ
ใครมีปืนเถื่อน มาขายฉันได้ไหมคะ พูดจริงนะจ๊ะ จะซื้อไปยิง อกคน เจอหน้าที่ไหน ผู้ชายร้อยเล่
เพราะมากทุกคนเพราะมากเพราะมาก
ร้อยกล จะยิงให้ปน จะแจกเสียคนละปัน คนลวงคน จำไว้ยายฉันเห็น จะไม่ละเว้น พูดจริงจะยิงไม่ยั้ง คนเลวใจร้ายปล่อยไว้รกออกรุงรัง รกยาเสียยัง ดีกว่ารกหน้าคนลวง แค้นใจจนมือไม้ สั่น ไม่น่าหลอกกันทำฉันเจ็บช้ำในสวง มารักเล่นเล่น หลอกลิ้นได้ชิมสิ่งลวง พอได้ตักตวงอิ่มน้ำเข้าทำเบื่อหน่าย ใครมีปืนเถื่อน ฉันขอซื้อต่อเถิดนะ พูดจริงนะจ๊ะ จะยิงทิ้งจริงผู้ชาย จะยอมเป็นเสือ จะยิงให้เนื้อกระจาย แทนนักผู้ชายที่หมายทำลายใจฉัน ใครมีปืนเถื่อนฉันขอซื้อต่อเถิดนะ พูดจริงนะจ๊ะ จะยิงทิ้งจริงผู้ชาย จะยอมเป็นเสือ จะยิงให้เนื้อกระจายแขนนักผู้ชาย ที่หมายทำลายใจฉัน
ปรบมือเป็นกำลังใจด้วยกับเพลง
โอ้ยเพราะมากทุกคนเพราะมาก
ช้าๆนะครับ ต่อกันด้วยอีกหนึ่งผลงานเพลงครับกับผู้เข้าประกวดหมายเลขหนึ่งรุ่นประชาชนทั่วไปครับ
เออเพราะจริงๆค่ะเพราะเพราะมากเพราะมาก อ่าสองเพลงค่ะทุกคนร้องสองเพลงร้องสองเพลง แจ๋วแจ๋ว
สาวลูกทุ่งนุ่งกางเกงยีนเสื้อยืดเอววินเปิดสะดือกินลม หน้าตากำพร้าความงามก็เลยโชว์ความอ่อนแอนให้ชม แต่งตัวตามยุคนิยมแต่ยังรักสังคมโบราณบ้านนามิตรและญาติจัดงานคราใดก็แห่ตามไปช่วยเป็นแรงแถวหน้า เป็นมือเสิร์ฟน้ำทำครัวต้อนรับให้ หัวแขกไปไทยมา เมื่อมีเพลงโจสามชา ก็ช่วยออกมาเต้นระบำลูกทุ่ง โฮลาลาเลโยลาลาลาเลโยเลเล โฮลาเล ลาเล ลาเล ลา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  รักสนุกแต่ไม่ทุกข์อะไร ก็เรื่องผู้ชายฉันไม่ได้ไปยุ่ง จะมองก็มองนิดหน่อยหัวใจไม่ค่อยอยากไปสิงสูง กลัวชายแกเรแกตุงมาหลอกรักชักจูงแล้วทำให้เคว้งเรื่องเนื้อคู่ไม่รู้ไม่ชี้ถ้าหากจะมีเดียวก็มีมาเอง ทำงานช่วยแม่และพ่อให้ดีก็พอโสดก็ไม่เซ็ง อยู่ไปด้วยใจครื้นเครงเป็นตัวฉันเองแบบลูกทุ่งลูกทุ่ง โฮลาลาเลโยลาลาลาเลโยเลเล โฮลาเล ลาเล ลาเล ลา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  เรื่องเนื้อคู่ไม่รู้ไม่ชี้ถ้าหากจะมีเดียวก็มีมาเอง ทำงานช่วยแม่และพ่อ ให้ดีก็พอโสดก็ไม่เซ็ง อยู่ไปด้วยใจครื้นเครงเป็นตัวฉันเองแบบลูกทุ่งลูกทุ่ง โฮลาลาเลโยลาลาลาเลโยเลเล โฮลาเล ลาเล ลาเล ลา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 
ขอเสียงปรบมือให้กับผู้เข้าประกวดหมายเลขหนึ่งครับ
ว้าว ทุกคนพร้อมมากๆเลยค่ะนี่แค่หมายเลขหนึ่งนะคะ
เสร็จสิ้นไปครับสองผลงานเพลง
โอเคค่ะสำหรับ อี พี นี้นะคะเวทีกลางนะคะในการประกวดร้องเพลง
พิมประพัฒน์ณพันกรนะครับ
Chaya trip ขอปิดกล้อง ไว้ตรงนี้ก่อนนะคะเดี๋ยว อี พี ต่อไปเราจะไปดูโซนอื่นกันนะคะ
ที่ อยู่เป็นกำลังใจให้เราในวันนี้เลยเชิญครับ
อันนี้หมายเลขหนึ่งนะคะหมายเลขหนึ่งเราก็
ค่ะก็ในวันนี้นะคะก็หนูก็ทำเต็มที่ที่สุดแล้วนะคะ
สลับเวทีประกวดร้องเพลงเราจะเอาแค่ตรงนี้นะทุกคนนะ
ก็ฝากท่านคณะกรรมการ แล้วก็พ่อแม่พี่น้องทุกคนช่วยเอ็นดูน้องเอ๋ยด้วยนะคะ
เอ่อคุณพิมพ์ลพัฒน์ค่ะ นี่น้องเอ๋ยน้องเอ๋ยเสียงเพราะมากอ้อนเก่งอ้อนเก่ง
โอเคปรบมือเป็นกำลังใจด้วยนะครับ กับผู้เข้าประกวด
ค่ะ
เก่งมากเลยค่ะ
หมายเลขหนึ่งโอ้โหเป็นไง
ต้องชื่นชมน้องเนาะขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะไว้ติดตามอี
หมายเลขแรกก็หนักอกหนักใจเลยนะ
พีต่อไปด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
กรรมการนะครับผมนะฮะแต่ละคนฝีไม้ลายมือ
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
สุดยอดกันเลยทีเดียว
ใช่จ้ะ
นะครับตอนนี้เดินทางมาถึงกับอีก